สำบายดีพี่น้องวันเท่าที่เข้ารบรักหักแพ่งพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุ่มกูบานพระตำหนักผู้พ่านกูเมืองงามด้วยเรื่องหนองหานแล่ตระการปราสาทเพิงสวยชุดสึ่งสาผู้ไทยถิ่นมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องวันเฮาชาวจังหวัดสกลนครต้อนรับฮับตอนพี่น้องปังป่ายเอื้อไอสายยิ่งที่เคารพรักหักแพ่งก่อสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครพี่น้องครับบรรยากาศยากความหลังจากที่เฮาเดินทางมาจากอุบลแล้วพี่น้องครับเมื่อขึ้นออกจากอุบลนะครับ3 ทุ่มหอดอุบหอดพังโคนตี 3พี่น้องครับออกมาทงมาทาครับไม่บาน่าสวัสดีครับอาจารย์ป่องครับปุ้ยอาจารย์ป่องผอบี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปจะได้เอา ปาดได้เยอะบ่ได้เยอะบ่ บักม่วงนะ ใส่มาเบิ่งเนี่ย สวัสดีพี่น้องครับ Good morning Good evening <laughs> จากค่ายพี่น้องปังป่ายครับสวัสดีครับสวัสดีผอบี้สวัสดีอาจารย์ป่องครับปาด ไม่ยังไรพี่ หวานที่ลูกสม <laughs> พี่น้องครับผู้ดาวพี่น้องเบิ่งบักม่วงปุ้ย ซื้อมาจากบ้านแล้วครับเนี่ย
ว่าหาว่าหา
ฮะ ได้ว่าใครพ่อแดง ฮะ
มันจะไปแย่ไข่มดแดงบ่ได้ไปเห็นบักม่วงได้รักบักม่วงมีรักได้ละ
ครับผมบ่
บักม่วงมีรักเนี่ย
รักบักม่วงยารัตนาติมี สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าเสียงเพียวเมือนี่หลังจากที่เรากลับมาจากอุบลแล้วนะครับผมทักทายพี่น้องปองป่ายทุกท่านด้วยครับเด้อสบายดีพี่น้อง FC จากเมืองลาวสบายดีเจ้า
ไปเจ้า
สบายดีเจ้าพี่น้องปองป่ายทั้งเมืองลาวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพี่น้องครับเอ่ยไอ้ไส้ยิ่งนะครับบ้านพี่เมืองนองเนาะสันปองเท่าเดียวกันพี่น้องเมืองเนี่ย เฮ้ยพี่น้อง FC เมืองนองน้ำลายแตกน้ำเพิ่นเลยนะ จานเอาสิซะไอ้วะ จะพอบีกัดดู
จังหวัดไหน
ตั้งแต่หน่อยเนาะบีบพ่อนี่จะใส่ถุงได้ล่ะพี่น้องจำได้บ่ครับแต่หน่อยเขาสิใส่ถุงเนาะเอาใส่ถุงใส่ถุงถุงก๋วยเตี๋ยวนะเราเกลือลงยำยำยำสับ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 แต่ว่าใบแตกเด้ขั้นมันนี่ขั้น
ขันจะเป็นน้ำ
ขั้นได้สูงนะเดี๋ยวบ่แม่นขั้นมือเปล่าขั้นมือเปล่าบ่กินมันเข้มขี้เหลียดมาจากของบ่ได้ล่าง นะครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีท่าน ธีรพลครับพี่น้องปองไปครับทุกหม่องวันเด้อพี่น้องเด้อนะครับปะจันปองไอ้ว่าเฮาเพชรแก้วได้หลายพอดีเราไป พี่น้องครับเทิงบักม่วงหน่อยเทิงบักม่วงม่วงยังไงนี่ครับนี่
บักม่วงน้อยบักม่วงก็
บักม่วงไข่เนาะ เอ้ยพี่น้องครับพุ่นนะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับบรรยากาศของ ขอบคุณครับขอบคุณดาวทุกดวงพี่น้องปองไปครับ ป้าจันปองป้า นะครับวันนี้เราไลฟ์สดนะครับทางเพจถ้ามันมีเวลาต่อไปยังแรงเวลาตรงนี้ช่วง4-5 โมงแรกนี่เฮาสีมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งทุกมือแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับปองกับถ่ายคลิปไปนำทางช่อง YouTube เสียงเพียวเมืองสกลนครพี่น้องปองป่าย FC ครับผมนะครับโอ้ยนะครับดีใจหลายพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับผมอันนี้แกงลูกหมาโอ้ยลูกหมูครับ นะครับผมพรุ่งนี้เช้า9 โมง
ครับมาจากไหนครับ
โง่ในสายตาเธอกะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ9 โมงมื้อเช้าได้ฟังนะพี่น้องครับ
แบบเท่
จบแบบเท่ๆ MV กับปอยเราแล้วแต่ว่าตอนนี้จารป่อง
ครับครับ
ติดลิขสิทธิ์ได้แดงจึงเครื่องอยู่
โอ้
ของเบียร์พร้อมพงกับติด
แน่โดน
เมื่อกี้ผมโทรหาบอสโจสาวโจเซียวว่าสัน
ของเพลง
เพ่งโตติดลิขสิทธิ์บ่เฮาบ่เคยมีลิขสิทธิ์ในเซียวเฮาปล่อยทุกคนลองในบ่ได้เซียวพะนะบ่แม้กระทั่งลงในเพจก็มีลิขสิทธิ์พี่น้องครับ ลงใน YouTube ก็มีลิขสิทธิ์แดงจึงก็เลยว่าเซียวเอามันก็มีลิขสิทธิ์ตอนนี้มันพี่ผู้คนเฮ็ดคนแกล้งเฮาหมอว่าสันก็เลยว่าเอาจังซี่มื้ออื่นเซียวเซียวโจว่ามื้ออื่น9 โมงตัวปล่อยเพลงแล้วตัวส่งไม่เฮาส่งนี่ไม่เฮาเดี๋ยวเฮาใส่ทีมงานเขาแก้ให้
ครับ ครับ
ให้มันสร้างรายได้ได้
ครับ
พี่น้องครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับกับจบแบบเท่ๆนะครับเซียว cover เซียวเซียงเพียว cover เซียวโจบอสโจสารเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับผม
ไปหาเห็ดแก้ว
ครับผมมาได้ครับ รัสเซียยิงจรวดตก
ฮะ
โอ้เป็นว่ายัง FC บายังก่อนรัสเซียยิงจรวดตกที่นั่นด้วยเหรอเซียงเพียวควนเต็มเลยบ่แม่นครับพี่น้องครับโอ้ไฟ
มาจ้ะ
ไฟใหม่ก่อไฟพี่น้องครับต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 ับอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ทันบ่ทันเออสวัสดีพี่น้องครับ บ่แม่นรัสเซียพี่น้อง อันนี้ไฟใหม่ท้อง โอ้ยพี่น้องกระดาษจะมาเหรียญมุกเคยเขาเร็วเนาะ เออเออ ฝุ่นพ่นไฟใหม่ทงพี่น้องครับผมไปย่างพี่น้องครับจากไทยอิน FC พี่น้องฟังไปครับมือบ้านนี่ช่วงเวลาเท่าไหร่สด อยู่หน้าสถิติตามนะพี่น้องเนาะ ครับที่เพิ่น ลาบไก่ง่วง
เพิ่นยังก็มากัดจึงง่วงเพิ่นว่าไปเลย
เออเออยังมีพี่น้องบางคนเพิ่นหายขออยู่เด้
ให้ป่ะ
หันย่านบาปก็จะกินตั้งแต่ผมบ่กินครับพี่น้องครับบ่อีหลีเด้ผมบ่กินเลยเด้หลังจากแล้วคลิปผมกับพารถกลับมาขับรถกลับมาบ้านเลย
นะครับ
เลือดโตนมัน เออ
จะมาเลยครับ
แมนนะครับบรรยากาศทงไฮทงนาพี่น้องครับโอ้ยนะครับผมไปเพจแก้วพยังงาเมื่อไหร่พยังงา ฮะ นะครับบรรยากาศทงไฮทงนาพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องฟังไปครับ มาได้พี่น้องเด้อนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบรรเทาชาวอีสานพัฒถิ่นหากินไก่บ้านทุก ๆ พื้นที่ทุกหม่องทุกบอลนะครับที่สู่การสู่งานทั้งเมืองนอกเมืองหน้าทางต่างประเทศสู่ๆพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับนะครับ ผมเสื้อเมียวบ่จวดแต่พี่น้องผมเศร้ากินเหล้าได้5-6 เดือนแล้วได้อพี่น้อง บ่กินคือเก่ามันบ่คืออยากไหมเห็นเขาเจ้ากินอยู่เจ้าของก็นั่งกินน้ำท่อมไปก็จะชิวกับเอาสุขภาพดีกว่า มันบ่คืออยากขึ้นตะกี้ตะก้อนนี่ว้ายว่าเพื่อนเราหัวสั้นที่รีพูดแล้ว เอาว่าพันว่าเรื่องดีนี่สู่บ่ถอย เออเสมอไม่มีปัญญาดอก เมื่อย เออนะครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับบรรยากาศนายูพี่น้องครับทงหน้าเส้นเพียวครับมีไพ่พาพร้อม นะฮะ
เขายังบ่เก็บไฟครับ
โอ้หลอดไฟพี่น้องครับเบิ้งครับ
เขายังบ่เก็บครับ
เห็นบ่นะครับขอบคุณครับพรุ่งนี้เช้า9โมงนะครับมื้ออื่น9โมงนะพี่น้องเด้อพอๆกันนะครับผลงานเพลงจบแบบเท่ๆเซียว cover เซียวเสียงเพียว cover สาวหน่อยไปบันแพงหนุ่มโจมื้ออื่นครับผมนะฮะ บรรยากาศครับพี่น้องครับเบิ้งหลอดไฟหน้าเสียงเพียวครับพูดนะว่านั่นเก็บลงเป็นสาย พูนเต็มหนึ่ง
แคมอีกรอบครับ
เออสิแค่หมกหนาวอีกแล้วครับโอ้สวัสดีปังอ่ะ เห็นหยังก็เดียน
โอ้แล้วพอเช็ด
เฮ็ดแก้วติ ป้าพี่น้องครับ นะครับพยางานสวัสดีครับทาง FC นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
หันคิดถึง FC ยิงแขวบ้างนะ นี่ <laughs> ตอนแรกสิไปหาเขียดมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณเป็น FC คนบ้านเดียวกันทุกท่านเด้อนะครับมาซอยจัดปองพี่น้องครับเข้ามาตำแก้วกับผมนะฮะนี่ครับแก้วพริกผงพริกดิบใส่กันนะครับกับน้ำปลาร้าสาวพินนะพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณน้ำปลาร้าสาวพินนะครับใส่อะไรก็นัวแซ่บถึงใจใส่อะไรก็นัวนะจ๊ะ นะครับผม สีให้ตายก็ทีมไอคือเกาใน FC จากเกาหลีคุณเต้ยยืนงงในดงหมีครับผมมาจัดปองมานะฮะเฮ็ดแก้วอะไรเฮ็ดแก้ว นะครับผมบรรยากาศครับพี่น้องครับทงไฮทงหน้าสิงเหยบริการยาหอมค้ำนะครับเอาจากภาษาชาวบ้านนะครับผม เอา ตามลูกตามจัดปองตามซะ
มาครับเดี๋ยวผมจะให้ไหม
เอาลงพื้นเลยอาจารย์
นี่จะเข้าตานะ
นะครับนี่พยางานกำลังจะพลิกกันนี่ฟัง นะฮะ บรรยากาศทงเอาคือหลับตา
นี่จะเข้าตาครับ
ฮะ
นี่จะเข้าตา
เอาวันตาอยู่บ่
บ่ครับเอามือบังไว้กับพ่อ
ตามแจ้วพี่น้องครับ มาแสบกับพี่น้องปรุงแล้วเลยจานปองเอาเก้าอี้แม่พอเนี่ยตัวหัวกลมเนี่ยสตุนเนี่ย ครับผม
ไปลักต้นได้ละมาปะ
บักม่วงมีรักครับเรียวเส้น
ฮะ บ่ได้ลาก
เอาบ่บวก
ว่าเพิ่นว่าล่ะ
เอาบ่บอก พอมองกันเด้อเอ้าเขาก็มาแล้วพอแม่น
ผู้ใดเออไว้
ข่อยเอ้าเองแล้ว
โอ้เอาเองเอาเอง
เอาม่วงกันเด้อเอ้าสวัสดีเสียงเอ้าก็มาแล้วหาคนเอ้าบ่ได้ก็เอ้าเองตัวเอ้าพอเดี๋ยวพอ
อย่าเอาใส่พอมาใส่
เอาพอเดี๋ยวยิงเขาเด้อเอ้าแขวเจ้ามันคือเครื่องมันก็เหลียวเหนียวด้วยมันก็บ่สามัคคีมันก็บ่ไปน้ำกันเบิด
มันแบบว่ามันเขาสร้างมันแขวตัวนี้
มันคุ้ยละไปนั่น
มันคุ้ยแล้ว
เสียมึงดูล่ะ นี่ ไปออกสามเอาจิถอนให้นี่มา
ยอ
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ไอฮักจากของคุณพีเตอร์ปิดชีพกับวานอนวอเตอร์วานอนวอเตอร์พี่น้องครับรับติดตั้งเครื่องกรองน้ำทุกชนิดนะพี่น้องเด้อนะครับพร้อมกอยให้พี่น้องต้องการติดตั้งนะครับเฮ็ดโล่งน้ำขายเฮ็ดน้ำจำดื่มจำน้ำขายนะครับติดต่อที่วานอนวอเตอร์นะครับตอนนี้เพิ่นไปเขมรครับพี่น้องครับไปแต่ติดตั้งทั้งเขมรอยู่ครับผมนะครับทั้งกัมพูชานะครับ0822241374 0822241374และ0812320320 0812320320กับวานอนวอเตอร์นะครับน้ำไหลไฟสว่างในจันป่องเด้อ พ่อแม่นอนอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮอยู่หน้าไม่มีไฟฟ้าใส่ต้องการจอน้ำบาดาลก็ติดต่อได้กันพี่น้องครับผมพี่น้อง FC อยู่เมืองนอกเมืองหน้าพ่อแม่อยู่ไฮอยู่หน้านะครับเด้อไม่มีไฟฟ้านะครับอยากเจาะน้ำบาดาลในเพื่อนในคดหุดพักคดยานะครับติดตั้งใส่แผงโซลาร์เซลล์เลยน้ำไหลไฟสว่างต้องติดต่อที่วานอนวอเตอร์วานอนวอเตอร์พีเตอร์ปิดชีพได้เลยนะครับนอกเหนือจากวานอนวอเตอร์พี่น้องครับยังมีนะครับกับห้างหุ้นสกัด KCG King Cobra Go นะครับในเครือของจิตเจริญคอนกรีตนะครับ King Cobra Go นะครับผมพี่น้องกับผมนะฮะเปิดแล้วนะพี่น้องเด้อสาขาบ้านนะครับทั้งห้วยท่งอำเภอวานอนนิวาสนะครับผมนะครับสั่งได้เลยที่นะครับวานอนวอเตอร์โอ้เนี่ย KCG King Cobra Go สาขาวานนิวาสเสียคอบบาเจเอยาบริการทุกระดับประทับใจ นะจ๊ะคอนกรีตสมเสียเสาเข็มแผ่นพื้นท่ออัดแรงคอสลอคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับมีมอกทุกชิ้นนะครับงานหลังคาเหล็กเมทัลซีทอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับติดต่อที่ King c a b r a Go ในเครือของ GRC นะครับจิตเจริญคอนกรีตจิตเจริญคอนกรีตสาขาอำเภอพังโคนบ้านหนองโจดนะครับสามารถแปลงเมืองอยากได้ปูนอยากได้ปูนอยากได้คอนกรีตเสริมเหล็กมีมอกทุกชิ้นติดต่อที่จิตเจริญคอนกรีตปายเอฟเจจิตอีเมลเฮาแม่จิตนะครับยินดีบริการทุกระดับประทับใจนะครับปูนเข้มเต็มคิวใส่ใจบริการต้องจิตเจริญคอนกรีตเบอร์โทรตามนี้กันแล้วกันครับ นะฮะมาไปพี่น้องบางแก้วบัดนี้ โอ้ยพี่น้องครับโอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อมาน้ำลายแตกน้ำกันบัดนี้
ข้อแตกละ
ฮะ
ข้อแตกละ
น้ำลายแตกดิพ่อไง ป้าดอาจารย์ปองเฮ็ดแก้วพี่น้องครับ มี signature ของการทำแก้วบ่อาจารย์
ฮะ
อย่าไว้ผงชูรส
อันนี้
อันนี้คือผงนัว
แม่นครับ
อ้าวใส่ไปละอีก เออใส่หลายแซ่บหลาย
ช่วยแทบหน่อย
ใส่หลายแซ่บหน่อยเมียมึงบานนี่น้ำตาลบ่นี่ยังนี่ น้ำตาลก็เหลี่ยมแท้
น้ำตาลเหลี่ยม น้ำตาลสูตรไหมมันเหลี่ยม
สบายดีพี่น้องปังไปเมืองเล่าครับ
มันจะเหลี่ยมทำน้ำตาที่เหลี่ยม
นะครับหรือว่าพี่น้องต้องการปูนทั้งอำเภอติดต่อที่พงเจริญคอนกรีตได้ทั้งอำเภอหนองวัวซ้อเนาะเสียกุ้งน้องหลาน้องเสลานะครับทั้งหนองวัวซ้อนะครับบริการพี่บริการน้องกับนะครับพงเจริญคอนกรีตทั้งหนองวัวซ้อเฮานะครับรวมไปถึงการน้ำดื่มแซ่บๆต้องติดต่อที่ดูดีน้ำดื่มมันจันทร์นะครับเสียนอตตีพร้อมด้วยอยากสร้างบ้านกับเราติดต่อเสียเอ๊ะได้เลยนะครับพร้อมด้วยลุงโลดข้าวแกงหนากองบิน23อำเภอเมืองอุดรธานีโดยเสียไหวนะครับ พี่น้องครับเบิ้งครับบาทนี้ เฮ้ยเอาซะละเอาซะอีกเอาซะอีก พ่อน้ำปลาพ่อ บาทนี้เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก่อนสิใส่น้ำมันใส่นี่มันก่อนครับ
เฮ้ยยังละบาทนี้
นี่หมองที่เด็ดมันเลย
ของเบียนกินแซ่บมันไปฮื้อก็ปลาแดกพี่น้องครับป๊อดปลาแดกตอน
แม่ ปลาแหลกตอนครับ
เอาลงละเอาลง เอาเบิดนั่นละ ไปเดี๋ยวสีพี่น้องเบิ้งเด้อ
ไป
ลงมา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 บาดนี้คนละคนเทเบิดเลยเทเบิดเลย เอาปลาแดกใส่น้ำ เอาปลาร้าสาวพินใส่ด้วย
มาแล้วครับมา
อ่ะนี่ครับน้ำปลาร้าสาวพินนะครับนอกเหนือจากน้ำปลาร้าสาวพินยังมีอุปกรณ์บี้ นะครับยังมีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟหม้อไฟนะครับต่างๆพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับบรรยากาศยามค่ำทุกค่ำคืนโอ้ยทุกมื้อยามแลงทั้งสี่พี่น้องสิได้เห็นเนาะจันป่องเนาะ
ครับผม
ต่อไปเฮาสิมาไล่สดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ ว่าสิเป็นอามาเบิ่งละนะครับข้าวผัดหม้อไฟนะครับของสาวพินนะพี่น้องเด้อติดต่อได้เลยนะครับที่เพจน้ำปลาร้าสาวพิน095 903 3219 095 903 3219นะครับว่าสิเป็นเรื่องเล่าของนะครับราดหน้าหม้อไฟก็มีนะครับว่าสิเป็นนะครับก๋วยจับยวนหม้อไฟ ก็มีนะครับว่าสิเป็นหลายๆอย่างเล่าของนะครับว่าสิเป็นนะครับผลก๋วยเตี๋ยวมาล
มาลา
มาล่า
่าน้ำข้นนะครับสาวพินก็มีกัดพี่น้องครับผมนะครับพี่น้องเมืองนอกเมืองหน้า FC เมืองนอกเมืองหน้าผู้ใดอยู่ทงอยู่ทางอยู่หน้าเด้ออยากกินแบบนี้พี่น้องครับบ่ต้องดังไฟยากนะครับตั้งแต่เขาที่มีแก๊สกรรมฐานนะครับพี่สามารถที่ถึกน้ำแล้วฟดดวงดวงนะครับเมื่อพระอาจารย์ปองไปเที่ยวอันห้วยป่าแปมทั้งลาดคางผู้เรือก็เอานี่ละกินแซ่บๆครับผมกับวุ้นเส้นอบแห้ง
บุแห้งโอแห้ง
อบแห้ง
ครับผม
ข้าวต้มหม้อไฟ
หม้อไฟ
นะครับผมนะฮะเอาได้การพี่น้องครับถือใจได้การนะครับไปกินกันรวมไปถึงในท้องนี่ก็จะมี นะฮะเรื่องเล่าของนะครับของอยู่ของกินพี่น้องครับฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ของสาวพินเพจสาวพินพี่น้องเมืองเล่ากับสั่งได้พี่น้องเด้อนะครับไปที่เพจน้ำปลาร้าสาวพินแอดเบาเอ็กนะครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือสาวพินกระบี้แบบนี้นะครับแบบถุงแบบนี้นะครับผมเป็นซองละ35 บาท3ห่อร้อยทุกอย่างพี่น้องครับ35 บาท3ห่อร้อยบทก๋วยจับยวนเหมือนกันเส้นสดของเบาเอ็กติดต่อได้ที่095 903 3219นะจ๊ะที่เพจน้ำปลาร้าสาวพินมาบัดนี้
เป็นไรพ่อ
เอาละ ของแสบของนัวมันแท้คือปลาร้าเฮ้าสวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย พี่น้องฟังไปครับ สวัสดีพี่น้องทั้งหลายนะครับเด้อทุกท่านครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าเสียงเพียวพี่น้องครับผมนาแรงศิลาลูกสนาหนากำดำกำดำแต่นาถ้าแปลงปัดแหงนวล พรุ่งนี้นะฮะผลงานเพลงจบแบบเท่ๆ9 โมงเช้านะครับ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีพาย นำไล่เลยพี่น้องว่าเอามาครับพี่น้องครับเบื้องอาจารย์ปองโคตรมาแล้วโคตรมึงละ เอ้ยน้ำได้แตกนะน้ำได้แตกแล้ว
จะแบบเข้มข้น
บา
นัวๆครับ
ดใส่หลอดตอนมึงตอนเนี่ย ตอนปลาแหลกอาจารย์ปองมึงเนี่ยสีกปลาลาโชว์ได้หรอเด้อ
ครับครับครับ
เอาไปยังไง
ครับ
ห่อใส่ละเดียนนี่
โอ้ยใกล้จะแล้วเลย
เอาลุยเลย ว่าจะไปปอกเปียกมันบ่แซ่บบ่มัก
บ่
พาเครื่องเลย
มาพี่งานมา
นี่พ่อนี่เอาลงสิลงขางๆนี่ปาดเลยนี่
นี่บ่
แม่น
มาครับ
นี่ไง
บ่มลงรถเอาป้อนข้อแล้วนั่น
เอาอะไรมา มาครับพ่อเอาหัวครับพอนี่ไง
เอาลูกเอาเลยครับ
พ่อ
พ่อกินมาได้เม่นพ่อมา
ฮะ
เม่นเหลือง
โอ้ อันนี้เฮ็ดให้เม่นเหลืองมาโอ้แมวเพิ่น
โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องครับอ่ะ นี่ บึ้ม ของขวัญต้องรุ่นนี้
โอ้
นะ
เอารุ่นนะด้วย
กัดหมากพี่น้อง น้องเบิ้งครับ อุ้ย พอเอาพี่
ครับผม
จับกล้องกับพ่อดูบุกละ เที่ยงนะลูกเด้อ
เที่ยงมาครับ
ค่อยจับค่อยจับดูค่อยๆจับพี่น้องครับ ต้องแบบนี้
โอ้ถือสวย
ยืนขึ้นมายืนขึ้น โอ้ยพี่น้องครับ
อ่ะพ่อ
พี่น้องครับ
เอาพ่อ
FC ว่าโอ้ยหาตับก็จะแตกของเราทุกท่าน
มันดีได้
มันดีด้าพี่น้องครับ FC ไปก่อนครับ1 2 3
เอาเด้อ
พี่น้องครับ
เอาห่อตกห่อตกห่อตก ห่อตกห่อ
ห่อ
ห่อตกห่อตกแล้ว ยังห่อยังห่อยังห่อสมบ่สมบ่
เบิ้งกล่องเบิ้งกล่อง นะครับ นะครับมา เอาไปลองเห็นป่ะ
เห็นหรือเปล่า เห็นมันตัวเลย
ครับเบิ้งครับ ครั้งนี้นะครับแด่ FC เมืองนอก
นอก
เมืองนอกทุกประเทศ
เท
คนอีสานบ้านไกลก็ไทยแท้
แท้
ควรเผื่อแผ่น้ำใจให้กันบ้าง
บ้าง
ต้องกูชอบบอกละ
โอ้ตกปอง
อย่ามองเขากองขยะอยู่ข้างทาง
ใช่แล้ว
มันจะสร้างรอยร้าว
ให้เขาดู
เดี๋ยวก็จะมีเป็นครับ
ให้เขาดูนะพ่อนะ ยังพ่อยังพ่อ
เต็มไปไหนสิว่างกว่าสวยเจียวครับ
โอ้โหเอ้ยว่าจะไปหิวดิ เจ็บมือ ที่บัง
มาครับน้องละที่ไปเขาไล่
มามา
หนาวครับพี่น้องครับ อากาศเย็นครับพี่น้องครับเมื่ออาจารย์ปองมาเนี่ยเอ้ยคำนี้ครับ พี่น้องมาทำลายแตกหาทางหัวเงิน มาครับพี่น้องครับ FC ครับมากินน้ำกันครับ พอได้ไงพอในพอในเป็นไรพอใน แย่เจือนยังสิเด้ เป็นอีหนันนะ อีลอยเล่านะเป็นอีหนัน
เป็นไหนบ่
สุดยอดมากเลย
ไปเดี๋ยวตอนไปเดี๋ยวเสียไปจะบัด
ขอบคุณน้ำปลาร้าสาวผินนะครับ
โอ้แก้วกับหรือจัด
พร้อมประแดกนะพอเนาะ
ปลาแดกสาวพี่นี่แซ่บอีเลย
การันตีเลยความเสียบจากพยังงา เอ้า
ฮะ
ไก่เมซี่ที่นี่
เพื่อไกลไปพี่
เอามันขาวมันโฮมขาวบ่เนี่ย
โอ้ยมันก็ไกล
ไก่ถือศีลบ่ เลี้ยงไว้เด้อพอจะขายจะแกงมันเด้อพอเด้อ ให้มันตายห้ามันกิน หาหมากัดมันยังกินมัน หันบ่ตายเองยังกินมันได้เลยตัวมัน จะทำลายเขาบ่เอาบ่เอา จังมือกับจานป่องไปซื้อไก่อันอยู่ตลาดมาเฮ็ดอันนั้นเด้อมาเฮ็ดอันต้มไก่อันต้มไก่อันใส่อันใบมะเขียบ
โอ้ยไปบักเขือบ
เขียบ มาพี่น้องครับมากินน้ำกันครับ FC น้องปังไปทั้งเมืองนอกเมืองหน้าครับ บรรยากาศครับโอ้ความแสบความนัวบ้านเฮา อาจารย์ปอง
ครับ
เอาคุยแก้วประเดี๋ยวพี่น้องเมืองนี้ละ นะฮะมาพี่น้องครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง คุณนะเร่งแล้วหาตอนปลา เอานี่ แต่ละตอนนี่ละอาจารย์ปองนี่ละนี่ละเด็ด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 ออกขวดหมกม่วงหาฝันเลย มาพี่น้องมา
ย่อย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 
เฮ้ย
ย่อย
มาทำพัดน้ำย่อยวะเราเอ็ดหมดแล้ว
มาแม่ครับน้ำจิ้มมัน
เดี๋ยวด้วยมึงด้วย เดี๋ยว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 
มาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเด้อ เดี๋ยวคุณนะเดี๋ยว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 
มาครับมาเด้อ คุณบัวท่า ขอจะคำในใจ FC ว่าน้ำได้ไดเดียว
ทำไมที่ผมมา
ครับผมมาพี่น้องมาเอ้ยนะครับขอบคุณวานอนวอเตอร์นะครับรับติดตั้งเครื่องกรองน้ำทุกชนิดนะฮะ
กล้องน้ำ
กรองน้ำครับผมด้วยนะครับ GRC นะครับห้างหุ้นจำกัดจิตเจริญคอนกรีตนะครับ KCG King ครับราโกนะครับปูนเค็มเต็มสูตรนะครับในเครือของจิตเจริญเฮ้านะครับติดต่อได้พี่น้องครับนะอันนี้มีหลายสาขาได้จัดบอกอำเภอชัยวานกับมีสว่างกับมีพังโคนบ้านนอนนิวาสมีเบิดสกลนครมีทุกพื้นที่
ครับ
ไปทั้งพูดก็ได้ทั้งกุดบากบูมคอนกรีต
ครับ
ของแม่ลาดเฮ้า
แล้วก็เอียงก็อันเอียงก็น้องบัวซ้อ
หนองบัวซ้อกับพุลาไปหาหนองไส้ละเสียกุ้งเฮ้าทั้งพุลาทั้งหนองบัวซ้อก็มีนะครับพงจะเดินคอนกรีตนะครับผม <laughs> มาเด้อครับเด้อคุณชาลินี่ครับผมวอลเกอร์โอ้เป็นตันยางดูเนาะ
คงจะ เดิน บอก
ครับผมนะครับโอ้ยอย่าได้ไอมาเด้อครับเด้อ FC ครับ <coughs> เมื่ออื่นนี่เพจนึงดูได้จัดป่องมือเท่า
เอื้อน
ตำบักฮงตำสูตรย่ายเพิ่งนะเอาตำแบบทวนนะครับตำแตดสวดนั่น
โอ้โหแล้วเพิ่งแตกเอาแบบสูตรอะไรบอก
เอาแตดสวดเลยกินแบบไม่เผ็ดเอ้ย
พ่อต้องจะเรื่องบานมาโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ฮะ
เตรียมยังก่อน
โรงพยาบาล
บอกแต่สัตว์ในลูกไงเป็นบ้าพอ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 มึงตี
มาบอกเสียงโรงพยาบาลเด้อ
เมื่อหลายพอเลย
มกมัมบักบี้
จำโรงพยาบาลสองขั้น
ครับผม นะพี่น้องครับมาครับหมักม่วง ย้อนน้ำลายแตกละ ขอไฟนะครับ นะครับมาพี่น้องครับมากินกันครับผม จวดๆครับมาเด้อครับเด้อคุณอุดมพุทธโคตรครับผม ข่อยมาซื้อก็เซียวกันแค่ ข่อยมีเซียวผู้หนึ่งได้เป็นสารวัตรอยู่อำเภอลงท่าอดุลพุทธโคตรแต่ละเปลี่ยนนามสกุลไม่ละเป็นสุวรสวรกิจนะครับ พันตำรวจตรีนะครับเซียวข่อยทั้งเรื่องนกท่า นะครับผมได้แตกน้ำมาเด้อครับเด้อ นะครับผม ไปไหนพ่อนา พ่อนา
ครับ กำลังกินกำลังกิน
พ่อเจ้าเขียวเส้นยำมาพ่อเจ้าเข้าไปดูล่ะ ให้ก่อนฟักกับบ้องม่วง <laughs> พอบีคือพอยังไงดีเนาะฮักพอยังไงดีเนาะแม่นครับผม หวานบ่พี่
มานะ
<laughs> แสบดากเด้อพี่น้องว่า <laughs> มาพี่น้องครับมากินน้ำกันครับบรรยากาศของนะครับอยู่แน่ถุงน้ำพวกน้ำบักละเอามาทั้งสองเลย นะครับ ไปใส่บี้ เพชรดิ ไปได้เป็นยังไง นะครับมากินนะครับพี่น้องครับผมขอบคุณ KCG King ครับราโกนะครับพี่น้องครับผมนะครับสร้างบ้านสร้างเฮือนสร้างอาคารเทนะครับเร็วๆนี้นะครับแผนยางเราจะเสร็จแล้วนะครับพี่น้องต้องการเทคอนกรีตนะครับเทนะครับ เท นะครับถนนลาดยางสีดำๆนะครับยางบางตอยติดต่อได้ที่ KCG King Cobra Go นะครับเสียคอบบ้า JA ย่ายินดีให้บริการนะครับสาขาวานรนิวาสได้พี่น้องเด้อทั้งหวยทั้งอ่างหวยท่งนะครับเด้อบ้านหวยท่งผมนะครับผมนะติดต่อไปเลยนะครับว่าซึ่งเพียวแนะนำมานะครับในเครือของ JRC กิจเจริญคอนกรีตทั้งกวนของพังที่พังโคนสาขาพังโคนสาขาเพื่อใช้ว่านนะครับคิงคอบราโกพี่น้องเห็นรถปูนคิงคอบราโกพานแม่นอันเดียวกันเบิดพี่น้องครับผมนะครับติดต่อเลยนะครับกับของนะครับกิจเจริญคอนกรีตนะครับโทรศัพท์ 0 2 7 7 1 7 3 9 0 2 7 7 1 7 3 9 นะจ๊ะ เป็นไหนพ่อ หวานบ่บักละ
หวานพอ
ฮะ
หวาน
หวานต้าบ่
จังหวัดจังเผ็ด จังหวัดจังเผ็ด
หวานน้ำเผ็ด
หวานจังช่วง
คักหลายนึ่งสวงเนาะ
จะลองเลย
เอาเด้ย
เนี่ยก็เอิ้นกินบักม่วงโตลมหนาวเจ้หนาว
ครับผม หลังจากที่เขากลับมาจากอุบลพี่น้องเอ้ยนะครับผม นะครับ โอ้ยเอิร์ด FC มากินกันนี่แหละ พี่ปอง มาเด้อพี่น้อง FC เมืองนอกเมืองหน้า มากินบักม่วงน้ำกัน
มาเลยครับบักม่วง บักม่วงน้อยเพื่อบ้านเขาเอิ้นคำใหญ่ๆครับ
ม่วงหน่อยโอ้ยเข้านี่พี่น้องครับจานป่องเอาแล้ว โอ้ย
ไม่น่าหรอ
หมาจากไหนมาเขาบักตัว
เฮากับเฮา
มานี่ดู ตูลูกพ่อ
เบาเว้ย
เราออกได้แล้วนะ จากเถียงหน้าคอยนี่มันกินเปลือง
อ๋อเอาเลยเหรอ
บักตัวอันนี้บักขาวเนี่ยบักบ่จะว่าดอก <laughs> ตูลูกพ่อ นะครับผม โอ้ยหมาสองตัวนี่กระเทยด้วยนี่
ตัวเนี่ย
มันถูกกับผัวเรียกปากกันเว้ย มาพี่น้องมา อุ้ยพี่น้องครับพูดนะแสบๆน้องกันครับมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอิ้นมาบักตัว
ก็อยู่นี่ดิ
นี่เลยมันซื้อบักตัวอย่าคืดหลายเด้อขอตั้งมาซื้อตั้งแต่เขาจะเป็นนายกคุณ อย่าคืดหลายอย่าคืดหลาย
ตัวนี้ก็ได้หลายปีแล้ว
เวลาปีแล้ว บักม่วงแสบหรือม่วงรักเอาตอนตรงๆแล้วไปรักเขาไม่ยรัดมา
บักม่วงรัก
เขาบอกรัดได้จัดบอกเขาบอกว่ายายรัด
ของมึงไงเด้อ
ขอม่วงกันเด้อ ว่าสนิกินมังสิ
โอ้ได้ยินบ่เขาเอา
อันมันเสียงยายรัดได้ เสียงข่อยนี่แล้ว
แล้วยังบ่ได้ของมึงไงเด้อ
เราจะได้บ้านผุนเนาะยายรัดเถียงเราผุน
ของมึงไงเด้อ
ขอม่วงกันเด้อแต่ ว่าสั่น
เอาเท่านั้นตัว
เอานั่นตัวที่ไปจงไปเราพากันไปขึ้นพยาบาลตี
ไอ้
ฮะเอาเลย
เขาไม่ได้บ้านเราจะมาถามมาย่ำเรามา
ทางมายาแล้วกินพยังแล้วไม่ได้ขี่จะออกระบาดนี่ <laughs>
ตอนนี้ยังโมโห
นะครับบรรยากาศทงไห้ทงหน้าพี่น้องครับเสียงหน้าเสียงเพียวนะครับผมเอากินกินกินพี่น้อง FC เบิ้งอยู่คนหัวขวนเฮาบนน่ะ โง่ในสายตาเธอกะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีพระไอพรุ่งนี้เช้า9 โมงนะได้ฟังกันแท้แน่นอน
แท้ครับ
ยังบีมันก็เซาก็หมาเถอะบาดหมาแลนมาเงยเถอะบาดเนี่ย ฮะเผ็ดจีลูก ห่วย เด็กน้อยมันเผ็ดมันเศร้าเด้ ผู้ใหญ่เผ็ดมันเศร้าบ่เป็น
ตัวนี้แห้งแห้งเพชรแห้งแคบแล้ว
เมื่อคืนนี่จอดนอน2เดือนออกจากวัดไอ้ปุ๊ทุ่มเครื่องนะจารป่องมันจอดนอนอยู่ตะการ30 นาที แล้วมันจอดนอนอยู่เรื่องท่าอีกเมื่อคืนเนี่ย อีกชั่วโมงหนึ่งพองามาหอดมันหนาว ห่มผ้ากันหนาวไม่ได้รถแหม โอ้ย
มาหอดบ้านสักองศาก็ขึ้น
สวัสดีครับ ขอบคุณหลายนะครับเด้อนะครับผมที่เปิดคลิปบึงกักโตครับผมขอบคุณทุกๆกำลังแรงแห่งใจพี่น้องครับ นะฮะมากินมะม่วงกันพี่น้องครับผม นะฮะนี่แหละ บรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮา นะครับไปใส่พงไง กินน้ำไหมเตี๋ยไม่จะขี่มันจะขี่แตก
นี่ใคร
วานอนวอเตอร์ครับวานอนวอเตอร์พี่น้องครับเราติดตั้งเครื่องกรองน้ำทุกชนิดนะครับผมออกแบบและติดตั้งนะครับพร้อมขอออยให้สวัสดีไอสัญญาพงตันครับทีมงานฮันแนลเมืองเลยนะครับเมืองเลยฮันแนลครับผมนะครับพี่น้องต้องการที่จะนะครับติดตั้งเครื่องกรองน้ำทำอาคารเรียนน้ำหมู่บ้านน้ำสถานที่โรงเรียนอาคารน้ำมหาลัยต่างๆนะครับโรงงานยังไงติดต่อได้เลยที่วานอนวอเตอร์วานอนวอเตอร์ได้พี่น้องเด้อนะครับกับพี่เต้ยปิดชีพเรานะครับสายาไอเต้ยปิดชีพไอเต้ยสกสก
ไอ้เต้ยสก
แมน
สก
ไอเอกพงจะอันพงตันแล้วหูดี
โอ้
เสื่องเก่งกันละ <laughs> นะครับผมที่ 0822241374 นะครับผมกับวานอนวอเตอร์นะพี่น้องเด้อนะครับผมนะฮะเอาหักแพงแบ่งปันกันไปนะครับกับบรรยากาศวันนี้เข้ามากินบักม่วงนะครับพี่น้องครับผมพอบีเริ่มมาไว้แล้วบ่ ครับผมเอาหน้าพาจากแฟนคลับครับเมื่อหนาช่วยน้องเฮ็ดน่ากินอะไรแซ่บสุกกินข้อที่ตามการสำหรับมื้อนี้อยู่ดีสบายขอบคุณหลายๆสบายดีเจ้า จารป่อง
ครับครับ
เอาข้ามหนาๆนะครับนี่นี่นี่ดำๆนี่
นี่ป่ะ
พี่น้องครับเบิ้งครับ
เห็นเห็นนะเห็นนะ
เห็นด่าไปเห็นด่าไป นี่เอาตอนประแดกพี่น้องครับ นี่ละนี่ละนี่ละ เอาบึ้มตา โอ้ยแสบหลายครับ บ๊ายบายพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ